ทะเลของจังหวัดตราดอ่ะเป็นทะเลสะอาดและอาหารทะเลของจังหวัดตราดอร่อยมั่นใจได้เลยว่าไม่มีสารพิษเจือปนอยู่เนาะ แล้วก็น้ำไม่เค็มมากไงเป็นน้ำพอหวานๆน่ะและอาหารทะเลรสชาติจะหวานอร่อย คือคนไม่รู้ไงว่าปูนิ่มอ่ะมันมายังไง บางคนบางทีออกรายการทีวีไปแล้วเนาะเด็กๆโทรมาถามว่าพันธุ์ปูนิ่มเอามาจากไหนเราก็โอ้โหโถเอ้ยลูกเนาะลูกไม่รู้ว่าเป็นปูที่ลอกคราบอ่ะปูที่ลอกคราบแล้วถึงมาเป็นปูนิ่มเนาะ คือปูดำปูทะเลธรรมดานี่แหละ มาที่นี่ก็มีกิจกรรม ดูการเลี้ยงหอยนางรมมาพากันตำน้ำพริกเกลือเพื่อจะลงแพดูการเลี้ยงหอยนางรมถามว่าตำน้ำพริกเกลือทำไม ก็ลงแพต้องกินหอยใช่ไหม เราก็ต้องเอาน้ำพริกเกลือไปน้ำพริกเกลือคือน้ำจิ้มซีฟู้ดของคนทั่วไปแต่คนจังหวัดตราดเรียกน้ำพริกเกลือ <laughs> เวลาเราลงไปแพเนี่ย คือเราเอาแค่น้ำพริกเกลือไปเอาหอมเจียวไปเก็บยอดกฐินไปพอไปถึงฟาร์มเลี้ยงหอยนางรมอ่ะเนาะเราก็ ยกหอยขึ้นมาชูถ่ายรูปกันก่อนเนาะก่อนอื่นนะชูหอยถ่ายรูปเสร็จแล้วก็มาแกะกินสดๆตรงนั้นเลย มาก็บ้านก็ธรรมดาธรรมดาไม่ได้หรูหราไม่เหมือนรีสอร์ทไม่เหมือนโรงแรมทั่วไปอ่ะก็คือวิถีจริงๆเลยเราใช้ความจริงใจของเราอ่ะให้กับนักท่องเที่ยวอันไหนดีเราบอกดีอันไหนไม่ดีเราก็บอกก่อน ป้าแมวก็เชิญให้คนมาเที่ยวตรงจังหวัดตราดนะคะอาหารอร่อยค่ะป้าแมวทำเอง <laughs> มีธรรมชาติที่งดงามโดยที่ไม่ได้ปรุงแต่งค่ะ มีทะเลสะอาดมีสวนผลไม้คือเส้นทางที่แหลมศอกตรงนี้นะสองข้างทางเนี่ยจะมีสวนผลไม้กับทะเล <laughs> ป้าแก่แล้วอยู่สองคนตายายใช่ไหม เวลานักท่องเที่ยวมาน่ะป้าคิดเหมือนลูกหลานมาหาเราเงี้ยเนาะ คืออันนี้คือความสุข